Wow.
อ่าน้องแป้งลกคนเป็ดแป๊บหนึ่งอ่า ลกเป็นเรียบร้อยครับเป็นการ ไฟแพงไปบ่แป้ง แพงเนาะ โอเคครับผมนี่ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย อ่ะจัดสรรไป ครับผมเบิ่งวิธีเผาขนเป็ดกับพระเอกสาวพี่น้องไฟควนกรุ๊บกีบแล้วปุ้ย ครับแล้วบัดนี้ เอาออกก่อน
Wow.
เป็ดกำลังมันครับพี่น้อง เป็ดกำลังมัน เครื่อง เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ครับผม สวัสดีครับกับวิไชย พาเพลินคือเก่านะครับ พอเวลานะครับเบิ่งแสง ดวงตะวันกำลังจะตกดินนะครับ ในเวลาอัสดงนะครับ พออาทิตย์อัสดงนะครับได้เวลาพาข้าวพาแรงเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องกินคือเก่าครับพี่น้อง แต่เมนูต่อเนื่องนะครับที่ที่เมื่อวานนี่มันยาวเกินผมก็เลยตัดเป็นสองช่วงนะครับ อ่ะ ขั่วเป็ดลาบนะครับคือเก่านะครับ ตอนที่สองนะครับทริปที่สองต่อเนื่องนะครับพี่น้อง กินกันแซ่บๆนะครับกับสาวแป้งจักมันเผาขนเป็ดจักมันย่างอันขนไห่กับว่าจักนะครับ แซ่บนัวคุณลิมปลาคือเก่าครับพี่น้องอ่ะผ้าขาวผ้าแรง ครับพี่ชัยป้าเพื่อนแซ่บๆจวดๆครับพี่น้องทริปต่อเนื่องเมื่อวานนี้นะครับเนาะ อ่ะแซ่บกันต่อครับผม หั่นต้มหั่นต้มบ่เนื้อ เนื้อลาบก็ได้หลายเติบได้พี่น้องสำหรับเครื่องก้อยห้อง นะครับวิธีเอา ปากเป็ดเนี่ยเขาต้องมีวิธีเอาอันนี้กาบมันออก เฮ้ยเดี๋ยว แล้วก็ ปิ้งบ่ปิ้งหรอกนะครับ เดี๋ยวลงต้มทีเดียวเลยเป็นเป็ดตัวหน่อยนะครับ เป็ดตัวเล็กสักหน่อยนึงแต่ว่ากับเนื้อมันก็หลายพี่น้อง เนื้อพอดีพอดีเลย เดี๋ยววิธีป้าเพื่อน เอาแต่เนื้อ ซอยสร้างไก่นะครับ เป็นเนื้อออกสร้างไก่ซอย สร้างไก่ว่าซอยน้อยๆนะครับอ่ะจัดสรรไปตามคำขอพี่น้อง โอเคเรียบร้อยนะครับ ต้ม เดี๋ยวผมจะ ซอยให้สร้างไก่ก่อน โอเคซอยเล่นบ่บางๆมันบ่ จัดสรรไป เรียบร้อยแล้วซอย นี่ครับผม แมบเห็นบ่เรียบร้อยซอยเรียบร้อยสร้างไก่ไปแล้วนะครับแต่สร้างไก่สิจัดสรรต่อบาทนี่นะครับแล้วก็ติดตามครับผม อัน นี่ซอยน้อยๆไว้เพื่อนนะครับโอเคครับผม จัดสรรไป ลาบเป็ดแซ่บๆวันนี้นะครับสูตรใหม่นะครับ ว่าสร้างไก่สิจัดสรรแนวใดจังว่ากันไปนะครับครับผมเป็นยังไงครับผมต้มเฮาโอ้ยกำลังเปื่อยได้ที่ ต้ม ต้มเป็ด ช่วงบ่ายๆครับพี่น้อง บรรยากาศวันหยุดเฮานะครับแล้วเราสั่งไก่มาเห็ดเป็ด อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วแหละ ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มต้มไปเปื่อยครับพี่น้องหอมใส่ดีๆงามเลย ครับผม ครัววันนี้ตั้งใจมอบหน้าที่ให้ครัวไปทาเพื่อนมาสั่นไปติดซ้อมรถมาสั่น เห็นบ่ ยอดพี่น้องโอ้ย สีสันพี่น้องบางสีสัน มันเป็นเมนูขั่วเป็ด ขั่วหอมกลิ่นหอมฉุนขึ้นมาเลยเด้อพี่น้อง เอาทางไก่ต่อ อยากไอ้ขี้โพ
ขวดมันบ่ได้เลย
อืมพอแล้วสวัสดี
มันกินแน่หน่อย
อ่า โอเคครับผมเดี๋ยวจวด เป็นปลาของเรานะครับแก่เสือใต้แล้วเป็นข้างแดดห่อนเอ้ย ทำงามซะเหลือเกิน ตั้งใจขวดต่อ ครับผม เมนูคั่วเป็ดคั่วคั่วแล้วมัน ใส่เครื่องลาบคือเก่านั่นบ่คั่วเป็นเป็นเป็นสูตรคั่วครับพี่น้องแต่ก่อนนี่เขาจะเป็นล้วนที่ยังก็ว่ากันไปคั่วเอาบาดนี้ตั้งใจว่า
เรื่องมัน
เออผมก็ให้เห็นสูตรนี่นะครับเอาแซงมาก่อนหาแซงก่อนเออแซงเขาอ่ะเรียบร้อยว่าสันสันไก่ว่า
บัว
สันไก่ว่าเอาน้ำมันออกสักหน่อยก่อนขนาดคั่วได้นี่บ่ได้ใส่น้ำมันได้นี่ นะครับ ไก่ว่าน้ำมันออกมาคั่วอีกรอบนึงว่าสันมันมันแห้งมันบ่สร้าง
ใส่น้ำต้มมัน
เออโอ้วันนี้เขาใส่สูตรน้ำต้มมาสั่นสันไก่ว่าโอ้อะ
น้ำต้มใส่
โอ้สั่งไก่นี่ฝีมือนะครับเรื่องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำบ่ต้องนั่นเลยเอาใส่ต้มหรือไปยังเฮาเลือทิ่มบ่
มันมันโหด
บ่แม่นโพดบ่อ๋อ
บ่เห็น
นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง ก็คั่วไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับผมปีนไปปีนมาจังซี่แหละ คั่วให้เนื้อมันกรอบให้มันนุ่ม โอ้เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย คั่วคั่วคั่วให้เนื้อมันนุ่ม เอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ วันนี้เฮ็ดเป็ดอีกแล้ว สองสามมื้อกับเป็ด มื้อสองมื้อกับเป็ดนี่แต่ผู้อยากเป็ดเพื่ออะไรเห็น วิชัยเพื่อนเพื่อนสั่งไก่เฮ็ดลงน่ะเป็นตาแซ่บเอาไปให้เพิ่นเฮ็ดอีกก็ได้ว่าซั่นฮะสั่งไก่ใส่น้ำซุปลงแล้วบัดนี้อ่าคั่วใส่กับน้ำซุปไปเรื่อย โอ้โห พี่น้อง ซุปไป สุดยอดสุดยอดอืม เอาก็คั่วไปเรื่อยๆ
โอ้มาแล้วเว้ย ต้อง ต้องฟังเสียง
โอ้พระเอกมาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วท่านฮะเอาตั้งใจต่อ ครับผม ว้าบคือเก่าพี่น้อง
มาลั่นที่เรา
นัวคือเก่าพี่น้องคือเก่า
บ่กล้าไปตัดผมย่านโควิด
เออยัดโควิดตั้งไก่ <laughs> ว่าการไปตัดผมมาท่าน เออ
ย่านสร้างหายใจใส่กัน
เออโอเคโอ้เสียงบ่เข้าพี่น้อง ครับ
นอนน้ำเมียยังบ่นอนน้ำแล้วย่านย่านย่าน
บ่ยัดโควิด เออยัดโควิด
หุ่นไปนอนอยู่เด่น
กากไร เออหาเสียงให้เขาก่อน เดี๋ยวเขาสิว่าบ่รอถ่ายได้หัวผ่านว่า
ไอ้ตนาดำปีปี
เออเดี๋ยวหาเสียงก่อน
คนขาวๆดำเบิด
เอาสวัสดีครับ เอาสวัสดีสักคนเลย เอ้ยเดี๋ยวสมาใส่เป็นมาโหลดเดี๋ยวนี้ย่านกันปะนั่นบ่ แวบ
เด็กก็ของอย่าง
พระเอกของเฮามาแล้วพี่น้องเลย
เสียก็บ่ใส่ว่ะ
มันกันนะ บายบายบายขี้มันนะใครบายขี้มันกันนะเป็นไหนบายขี้มันนะฮดเขาไปยังไงบ่
เออ
เออ
<laughs>
เอาสวัสดีครับสวัสดีจักหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเออสวัสดีครับกับ
มาไหมพอแล้วพอแล้วพี่น้องพอแล้ว
มาหอนมาถึงกันคือเก่านะครับนานที่มาเจอกันเพราะว่า เป็นแต่แดนนั่นบ่ เป็นแต่แดนโคเวอร์บ่จักหน่อยอาทิตย์นี้เฮา ก็นี่แหละครับผมกับ
โควิดยากน้ำโควิด
อืม ยากน้ำโควิดครับพี่น้องช่วงนี้ กำลังกระจัดกระจายกันไป
บ่เอิ้นก็อย่าว่าเครียดเด้อ
เออ อันบ่เอิญก็จะว่าเครียดอ่า เอามานี่ก็พอดีเอิญเพิ่นมากินข้าวแลงน้ำมากินข้าวบ่ายน้ำนะครับ
เฮ็ดจังได มันมันมันมาหลายก็บ่ได้
อืม มันยากเนาะ เออมาอะไรก็บ่ได้
เขาก็ว่า
อ๋อยังไอ้เนี่ยสองสามคนเท่านี้ล่ะเอาแต่ตุ้มแต่เฮาไว้ก่อนนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เอิ้นคุยอยู่
เออใช่ใช่นะครับ นะครับ
ที่เขาก็บ่เอิ้นผู้ใหญ่บ้านว่า
<laughs>
แบ่งมาได้ไหมบ่เอิ้นก็ได้ว่าซั่น
หาเสียงหาเสียงให้เขาก่อนครับพี่น้องเออนี่เสียงให้เสียงครับ น้ำนัดกันมาแล้วนะครับบัดนี้นะฮะกลับมากินข้าวแรกน้ำกัน
โอ้ยคิดฮอดแฮงได้ยังนี่
มือหอนแห้งนะครับ
นี่บ่
อ่า
ถามอยู่หั่นแหล้
เออเป็นได้แต่ถามข่าวถามข่าวไปแต่คือได้ยินข่าวว่า
วเพิ่น เพิ่นถามหาข่าวพระเอกเพิ่นเที่ยว
ตกต้นเสาไฟฟ้าได้ยินว่าตกเออ
ยากนำพระเอก
อยากกับพระเอกอยากแรมนะนักร้องนี่แหละ แกเพ่งไปให้แล้วมันหายไปนะครับเดี๋ยวจะติดลงกันอยู่นะครับบางๆนะครับเดี๋ยวพอในอาทิตย์เนี่ยจะได้ยินเสียง ร้องแว่วๆเพิ่นนะครับนี่ถ้าไกลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวคั่วครับผมสูตรคั่วนะครับลาบเป็ดสูตรคั่วอ่ะว่ากันไปครับผม
เอาไว้ครับพ่อ
จั่ว เรียบร้อยครับผม ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยพี่น้อง
ให้มาเผ็ดกะล้อเอาเด้อ
ได้ครับได้
บ่ใส่หลายแล้ว เมียด่า
เขาจะเผ็ดเนาะ โอเคครับ กับผู้ใดมักขมเดี๋ยวดีเขาจะจัดกันไปนะครับแต่ไม่ใช่พระเพื่อนกาฬสินธุ์นี่มักขมอยู่แล้วเดี๋ยวจังว่ากันดีเตรียมไว้อยู่ท่านว่า
นี่แล้วเตรียมมาให้อยู่ใส่ที่หลังได้
อืมอ้าวแป้งนัวตามลงไปนะครับ
ใส่นิดเดียว
คือไปข้างหน้ากันไก่พอเห็นหน้าเห็นตาพี่นี่เออ
ห่านกะสิฮักล่ะเอฟซีบ่ซื้อห่านหน่อย
เออห่านให้ฟัง เออ เอฟซีกับบ่บางให้ห่านก็ได้นะครับยังมาไม่ใช่พระเพื่อนนี่ไปไปขอไม่แผ่นเลดอยู่อาเฮ็ดกันมันบ่ยากดอกไม้แผ่นเลดไปขอมาก็ได้เฮ็ดก็ได้ก็สิมาถ่าสิ่ง ซุ่มสร้างเพิ่นว่านี่จักสิได้ย่ำได้สิ่งเพิ่นน่ะนะครับกันจังว่าตั้งไฟตั้งล้อกัน เดี๋ยวไปหาไม่มาเลยก็ได้ โอเคครับผม ตั้งไก่ใส่แป้งนัวลงไปน้ำปลาลงไปนะครับ นี่ โอ
ห้อมใส่บ่
ย เก็บลม นี่ หลับเป็ดสูตรขัวพี่น้อง สูตรขั่วเป็ดนะครับสูตรขั่วเป็ด สร้างไก่ แซ่บนัวเป็ดถ่าลุงหลายนะครับลุงหลายคือคืออยากในผู้เด็กเพิ่นไอ้คืออยากกินลาบเป็ด หาเป็ดมาหมดจนหลับกันอาจารย์ได้ง่ายกอกมากพี่น้องนะ ขาล้นขาล้นเลยบาดนี้ ไหลผักไหล ยั่วยั่วครับพี่น้องยั่วยั่ว ไปกับบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับกินข้าวผ้าขาวผ้าแรกน้ำกัน มันผ้าแรกหรอกผ้าบายเลยเลยมันนี่มันต้องกินค่ำมันนี่กินเตเว่นเลย พี่น้อง กับผู้ใดมักใส่อำนะครับตั้งไก่เห็ดเดือดไปแล้วนะครับเดือดอำนะครับการเห็ดเป็นเลือดอำเลือดแปลงเนี่ยตั้งไก่คั่นใส่ ตะไคร้ลงไปนะครับมันอุ่นๆนะครับสีแดงๆเลือดสุกเลยเด้ครับพี่น้องว่ามันเลือดดิบเด้นะครับแต่ว่าทั้งให้แปลงไว้นะครับ เอ๊ะ สั่งไก่ซิมก่อน โอ้ย สูตรขั่วลาบเป็ดสูตรขั่วบัดนี้พี่น้อง อืม ว่าจังไหน เคเห็นบ่ นัว นัวซะเหลือเกิน อืม
ยังบ่นัว
อ่ะปัญหาเครื่องมาใส่ก่อน ลาบเป็ดสุดขั้วนะครับมาอืมน้ำซุปลงไปจักหน่อยแล้วสั่นทางไก่วะ ใส่น้ำซุปขาแต้นเนี่ยก็ฮะ เทียมดอง
อืม
อืมทางไก่ต้นมากเลยผมสังเกตบ้างว่า ทางไก่มักสิใส่น้ำกระเทียมดอกจักหน่อยแต่ว่า บ่ได้จัดสรรมาอ่ะ ใส่เกลือนิดนึงนะครับผมใส่เกลือนิดนึงนะครับ พอประมาณนี้นะครับ ใส่เกลือจักหน่อย โอเคครับผมจุดจวด ยั่วยั่วครับผมนะ ลาบเป็ดสุดขั้ว นะครับเอ้ยบรรยากาศนี่ต้องจังซี่นี่
อืม
พี่น้องเอ้ยลาบเป็ดสูตรขั้วสุดยอดว่าท่านทางไก่ว่าเอ้ยบรรยากาศกับเครือยานางเฮาบาดนี่เอ้า
น่าใส่จังหน่อย
ทางไก่ใส่บักนาวสักหน่อยนึงนะครับใส่บักนาวสักนิดนึงนะครับ สุดแซ่บนัวๆพวกริมปลาของเฮาเอ้ยนี่นะเขาได้บรรยากาศนี่พี่น้องนี่ เผือกสุดนัวคั่วดินป่าของเฮา ลาบเป็ดสุดคั่วอ่ะผู้ใดมัก มักใส่เลือดนะครับ สร้างไก่ใส่เลือดให้นะครับก็เรียกว่าเลือดแปลงเลือดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตักซะก่อนเอ้ยบรรยากาศเลย เพื่อจะนั่งหอยอ่อนตวนอ่อนตวน เอ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เก้าบาทเก้าบาท
เศร้าบาทเศร้าบาทอือหือ
ขาย
ใจจักหน่อย
ขายเศร้าบาท
อืมเศร้าบาท โอ้ย
ผักบ่งามปานใดโลกเนาะ
อืม แมน บรรยากาศผ้าเขาผ้าแรกของเฮาพี่น้อง อืม เพื่อจะนั่งเฮา อือหือ นี่ แซ่บแซ่บแซ่บนัวๆโคดิมปลาของเฮาพี่น้อง ลาบเป็ดสูตรคั่วเอ้าเอาบาดนี้เฮาสิได้ลงแล้วบาดนี้
ไปโทรตามลุงดิ
อ่า เอาใส่เลือดแปลงเข้าไป ใส่เลือดเข้าไปเป็นอำบาดนี้พี่น้องเป็นสองสูตรต่อกันไปเลยเป็นอำบาดนี้เอ้ย เป็นอำเป็นอำเป็นอำนี่ ตั้งไก่จัดเข้าไปแล้วเป็นอำแล้ว
ความนัวสิได้ใส่จักหน่อย
อืม อืมเป็นอำเฮาบาด เฮ้ยสีสันพี่น้องเอ้ย ตั้งไก่ว่าสีสันสุดยอดเลย ลาบเป็ดสูตรขัวแล้วมาอำต่อนะครับ โอ้ยสีสันพี่น้องเดี๋ยวผมขยายก่อนอ่ะตั้งไก่สีซิมแล้วนะ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โหยังบ่ทันถือใจซ้อนสองซ้อนสามไปเลยขนาดซิมเลยนี่
บ่เผ็ดปานใด
อ่ะเอาพริกใส่อีกก็ได้
บ่เผ็ดปานใด
แล้วแต่แล้วแต่มากครับพี่น้องเออ นั่นน่ะ เออสอดสามอือหือ โอเคครับผม นี่หลังจากลาบเป็นอำต่อสุดยอดครับลาบเป็ดสุดขัวสุด สร้างไก่นะครับวิชาพระเพื่อนนุ่มนัดไม่กินเขาเที่ยงเที่ยงน้ำกันเที่ยงช่วงบ่ายๆนะครับโอเคครับผม จวดจวดนะครับแซ่บๆนัวคุเล่นปลาของเฮานะครับ บรรยากาศดีนะครับอืม ใส่กับหยอดจะนางของเฮาโอ้ย เขาก็บรรยากาศเลย นะครับใส่กันนะ ว่าท่านมั่นใจเอาจะคำ โอเคนั่นนั่น การันตีมาพ่อพ่อพ่อแล้วแสดงว่าสุดยอดครับพี่น้องโอเคครับลาบเป็ดสูตรอำสูตรขัวเป็นเซตเรียบร้อยนะครับพริกทอดกับเรียบร้อยใบมะกรูดกับทอดเรียบร้อย อือหือ เอามาพี่น้องมา
เห็นมากสมหาย
สูตรขัวเป็ด ลาบสูตรขัวขัวสูตรลาบลาบสูตรขัว สูตรลาบสูตรขัวนะครับสูตรใหม่ของช่างไก่นะครับอ่ะแซ่บนอกคุณเล่มปลาของเฮา โอเคครับผมกินข้าวกินน้ำน้ำกันครับพี่น้องรอบลูกหลายแป๊บนึง
เสียงแนวไหนคุ้มลูกน้องแนวไหน บ่ได้มาโลโคนหัวไป
เด็กเด็กนางเอกสาวนางเอกสาวลกคนเป็ดพี่น้องคือเก่าเสียบอยู่พี่น้องเสียบอยู่ น้องแป้งอ่ะฮะกินข้าวกินน้ำครับผมในเวลาผ้าขาวผ้าดำผ้าขาวผ้าเที่ยงผ้าขาวผ้าบ่ายนะครับเนาะ กับสูตรครัวนะครับครัวเป็ดช่างไก่นะครับเป็นสูตรครัวขันลาบกับเฮ็ดมาเบิดแล้วอำกับเฮ็ดมาเบิดแล้วเป็นสูตรครัวพี่น้องครัวเอานะครับ ลุงนักว่ากินข้าวน้ำมากพอดีนะครับเนาะแต่เวลากินข้าวจะไปใบหูเสือมากินกับ <coughs> ลาบเป็ดพี่น้องเข้ากันเข้ากัน มาเข้ามานั่ง อืมเดี๋ยวเวลากินข้าวแล้วครับ
มานั่งพี่
นั่งเลย
สิลงไปนั่งพุ่นบ่ถนัดหมอง
โอเคครับผมเอาเลยบัดนี้กินข้าวกินข้าวกินน้ำนะครับ ขั่วเป็ดสูตรใหม่สูตรสร้างไก่นะครับขั่วเป็ดสูตร
แซ่บบ่
แต่ว่าใส่ดีอู้แซ่บแซ่บแซ่บอ่ะอือ อือ สุดยอดเลยครับ ไปเลยสูตรขั่วเนาะ แซ่บครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านกินข้าวกินน้ำด้วยกันนะครับช่างไก่ก็คุยธุระอยู่แป๊บนึงนะครับ อ่ะแซ่บแล้ว แซ่บสุดนัวโอเคครับกดไลค์กดแชร์ครับพี่ชายเพื่อนนะครับวันนี้
มื้อนี้วันพฤหัส
เป็นวันหยุดนะครับวันหยุดก็วันพักผ่อนนะครับถือโอกาสมาลุงไหลหาเป็ดไม่ลาบ จัดสรรให้เพิ่นจังหน่อยพอดีนะครับ
พฤหัสศุกร์เสาร์
อืม ลุงนัดติดเมียงเป็นกึ่งเมียงพี่น้อง สุดยอดเลยแซ่บ ใส่ใบ หูเสือเข้าไป ยอดครับยั่วๆครับผม
โอ้โหยังสอง
ได้ปะ ได้ปะ